สวัสดีค่ะ Aum Haworthia นะคะ ก็จะมีน้องๆถามมาว่า ทำไมสายป่านใบ เงิน สีไม่ออกเงินเลย พี่อุ๋มว่ามันอยู่ที่แสงแล้วก็อยู่ที่การเจริญเติบโตของเขา แรกๆค่ะ อยากจะบอกว่าเวลาเขาออกใบมา เขากำลังสะสมน้ำที่ใบเขาอยู่ คือตัวนี้เขาอ่าเขาเป็นสะสมอ่าเขาเรียกอะไร เลี้ยงเลี้ยงอ่า มีหัว มีหัวของเขามากกว่า เหมือนคล้ายๆกับว่านเราอะค่ะ ที่เขามีหัวใช่ไหมกักเก็บน้ำไว้ที่หัวของเขาอะตัวนี้ก็เหมือนกัน ใบเขาก็กักเก็บน้ำเหมือนกัน แต่ว่าพอช่วงแรกๆที่ เขาเพิ่ง ผลัดใบแตกใบอ่อนมา เขาก็จะ บางๆ ไม่ได้หนาเหมือนกับตัวที่ใบเริ่มแก่แบบนี้ค่ะ แต่ยังคิดอยู่ว่าจะเอาขึ้นไปรับแสงมากกว่านี้ดีไหม คือยังไม่ได้ทดลองเลย เดี๋ยว เดี๋ยวขอทดลองดูก่อน ตอนนี้ก็ได้แสงสว่าง แล้วก็ได้ลมตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเลี้ยงแบบนี้ไปก่อนเนาะ อันนี้เป็นกระถางที่พี่อุ๋มแยกมาจากกระถางนี้ อันนี้คือกระถางหลักเลยค่ะ ที่ได้มาแต่ว่าเอามาเปลี่ยนดินเนาะ คือเป็นคนที่แบบเวลาได้ต้นไม้มาก็จะเอาต้นไม้มาเปลี่ยนดิน ของตัวเอง เนี่ยค่ะ เห็นไหม สายที่เขาแบบว่า เริ่มแก่แล้วมันก็จะเป็นแบบ สีก็จะเป็นใบแบบนี้เลยค่ะ แต่มันก็จะไม่ออกใบแอปเปิลเท่าไหร่ ก็พยายามหาดูอยู่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มะพร้าวทะเลทราย <laughs> นางกระโดดขึ้นไปทั่ว เนี่ยแบบนี้ค่ะ เนาะ มีเป็นสายแบบนี้ คนเข้าใจตั้งชื่อเป็นสายป่านเนาะ สายป่านดวงใจ ไปเป็นรูปหัวใจ นี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมาคร่าวๆประมาณนี้ อย่างต้นเนี้ย เวลา อ่า ยอดใบแรกๆอะค่ะ สีจะชมพูเชีย พอสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็เหลือง พอเริ่มก็เหลือง พอเหลืองปุ๊บ นี่จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ คือ คือ คือแบบว่าเราไม่ได้แบบ ให้แดดเขาจัดเกินไปไง ก็เลยยัง ยังสียังไม่ออกเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ พี่อุ๋มคิดว่า มันอยู่ที่แสงด้วยนะคะ ประมาณนั้น แต่ดูอย่างอันนี้สิคะ สวยเนาะ ใช่ไหม ใครที่อยากได้รอก่อนนะ ยังไม่มีเลย ยัง ยังทำอยู่ เพราะว่า กำลังทำอยู่ ยังไม่งามเลยอะค่ะ อย่างต้นนี้มีหัวแล้วก็จริง แต่ว่าใบมันยังเหี่ยวๆอยู่ อะไรที่มันเหี่ยวๆก็เลย <laughs> ยังไม่ให้เอาออกมาขายน้องๆเนาะ ใจเย็นๆนิดนึง อยากให้เขาสมบูรณ์ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเร่งไปแล้ว สงสารต้นไม้ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะกักเก็บ น้ำไว้ที่ใบแล้วก็ที่หัวเขา มันก็จะมีถ้าเราพบเจอ ใบที่เน่า เด็ดออกเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดาย ก็คอยๆสำรวจอันนี้ชื้น คือจะให้เขาชื้นตลอดค่ะ เขาชอบ อย่างสายป่านเขาที่ยาวลงไปอะค่ะ อย่างเงี้ยก็ต้องสเปรย์น้ำด้วย อันนี้สเปรย์น้ำเช้าเย็นเลย อันนี้ของลูกค้า เหมือนกัน นี่อันนี้ด้วย อันนี้อย่าตกสิลูก <laughs> เนี่ยค่ะ อย่างอันเนี้ย อันนี้สวย ก็จะประมาณนี้แหละจ้า อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้มีอยู่ จำไม่ได้ว่ากี่หัว ขยับแป๊บหนึ่ง <laughs> นี่ไง เห็นรากไหม มีรากด้วยนะ หัวเขา แต่อันเนี้ย อันเนี้ยไม่มี อันนี้มีแค่เนี้ย พยายามให้ ตรงโคนเขาค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแทงรากออกมา ใจเย็นๆ นิดนึง อย่าไปเอาแดดจาก อยู่แบบในร่มไปก่อนเนาะ แบบแสงสว่าง แบบเนี้ย เนี้ยประมาณนี้ อยู่ใต้สุดเลย แต่อันเนี้ย ตัวนี้มีหัวแล้วค่ะ ตัวนี้มีหัวแล้ว แล้วก็ใบก็กำลังแตก เนี่ย มันก็จะเลย เนี่ยแตก ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมกำลังแตกยอดอ่อนอยู่ ก็ต้องรอนิดนึง แต่เขาแตกไวนะ ส่วนตัวนี้ก็มี เอาสายพันๆม้วนๆไปไม่ได้ตัด ตัวนี้ก็จะเจอใบเหี่ยวและ เดี๋ยวจะตัดออก เก็บออก อันนี้เป็นของที่น้องบีให้มา เป็นตัวสายป่านตัวธรรมดา ตัวนี้ถ้าเอาขึ้นไปแดดอะค่ะ ใบเขาจะแบบ เป็นสีเข้มเลย แล้วก็ จะสวยเหมือนกัน ยังไม่ได้เอาขึ้นไปอีกรอบเลยค่ะ รอก่อน ก็คร่าวๆนี้กับสายป่านอีกรอบนึงเนาะ ใจเย็นๆนะ สายป่านไม่ชอบอบร้อนนะคะ ชอบแบบอากาศเย็นๆ ถ่ายเทสะดวก แล้วก็สเปรย์น้ำได้แบบเช้าเย็นเลย อันนี้เรื่องจริงนะ อย่าง อย่างอันนี้นี่ อันนี้พบเจอแล้วว่าเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวต้องเอาออก ก็คอยสังเกตไปเรื่อยๆ ตัวนี้พี่อุ๋มจำไม่ได้ว่าเอาปักลงไปกี่หัว แต่เอาปักไปเยอะมากเลย คือตั้งใจว่า จะให้มันเป็นพุ่มสวยๆ พอแล้วค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ